โอ้ bye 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 พาเลเน่ไปด้วย โอ้อารมณ์ดีมาก ไหนดูดิ โอ้โห เต้นนะเออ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  โอ้ เขามาเทอะไรใส่เลเน่เนี่ย โอ้ยดูสิเขาตกใจอะไรกัน โอ้โห เฮ้ยกระต่ายกรอกตาหมุนหมุนด้วยดูสิกระต่ายกรอกตาหมุนติ้วติ้วติ้วเลย นี่ใครคะ นี่ใครคะ พระราชาที่ไหนเนี่ย มีหนวดด้วย
ไม่รู้จักเหมือนกัน
เฮ้ยพุงดิ้นเดาๆได้ด้วย เอาน้ำไปเลยเน่ด้วยนะ ชอบไหมคะอุ้ยเขามาหาเลเน่แล้วโนบ๊ายบายลูกเอ้ยอย่ามาจับเลเน่นะเลเน่เป็นเด็กดี เป็นเด็กดีป่ะคะ เป็นเด็กดีได้ไหมคะ